มาถึงช่วงเวลา Meet and Greet ของน้องๆ The Star หกกับเหล่าแฟนคลับกันบ้าง
ค่ะ อ่าฮะ
เราไปเริ่มต้นกันที่สวนสยามทะเลกรุงเทพกันก่อนเลยนี่คุณพี่ งานนี้ไงที่น้องๆมี
ค่ะ
อ้วกแตกอ้วกแตน
โอ้เขาเรียกว่าอาเจียนนะคะ
คือปลื้มมาก สนุกอิ่มจน
ไม่หรอกมันหวาดเสียวจริงๆเครื่องเล่นแต่ละอันที่น้องขึ้นเนี่ยดูสิมีอะไรบ้างนะเครื่องเล่นเอาไอ้มูเบอร์แรงบูบูเมอแรงใช่ไหม
ล้น ไหน
top spin ยักษ์ตกตึกซุปเปอร์เกลียวเหาะมหาสนุกใครสนุกยักษ์ไซแอมทาวเวอร์โอ้
อุ้ ย
นี่นี่นี่อันนี้นี่โอ้โหน้องสังเกตดูนะคะน้องกันเรานะคะจากเข้มๆเนี่ยลงมานี่สิเหมือนไประหว่างขึ้นเครื่องเล่นอยู่ไปฉีดกูต้ามานะคะลงมาขาวเลยนะคะน้องเกดเกดกลัวมากอะดูดิน้องเซน <laughs> น้องเซนนี่หลังติดเลยนะหลังติดพนักเลยอะแต่แฟนคลับยังชิวๆสู้ตายค่ะม้วนเข้าไปขนาดนี้น้องฤทธิ์จะไม่อาเจียนได้อย่างไร
เฮ้ย อะไรเก่งเป็นไร
เก่ง เก่งเกิดอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวขึ้นมานะโตโน่ที่ว่าแมนแมนยังจะไม่ไหวเอานะคะ
ตลกอ่ะ ไม่ตลกแล้วก็แบบเออน้องๆแต่น้องๆเขาสนุกสนุกกันนะ
ใช
มัน่ได้แบบปลดปล่อยไหนๆก็ทำงานกันมาก็ใช้ร่างกันมาหนักก็ให้มันเต็มที่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกัน
ค่ะ ก็ไปพบเจอกับแฟนคลับด้วยที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็